ตอนนี้เป็นเวลา เช้านะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป ใส่บาตรนะครับ ทางปากทาง นี่คือบรรยากาศตอนเช้าที่จะเดินมา ตอนนี้ เราได้เดินมาใส่บาตรกันนะครับ ตอนเช้า มีญาติโยมแล้วก็มีคนขายของ เรียนทุกคนมีความตั้งใจมากครับใช่ไหมท่านว่าครับ ยิมครับ วันนี้ใส่บาตรให้แม่ใช่ไหม ครับมีญาติโยมมารอใส่บาตร นี่คือเก้าอี้สำหรับ ใส่บาตรก็จะมี นักเรียนมารอใส่ นักเรียนที่มาถึงก่อนก็จะ หาที่นั่งครับตอนนี้ สวัสดีตอนเช้าครับคนสวย นางฟ้าใส่บาตรไหมครับวันนี้ วันนี้น้องๆม.1 นะครับ มาพี่ม.1 มาใส่บาตร ใส่บาตรให้พ่อนะนี่นะวันนี้นะตั้งใจ
ไม่มีที่
นี่คือ กลุ่มผู้ชายที่เดินมาถึงแล้ว
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง